คนไปทางขนูเล่คนเดียวจะไม่เล่ว่าแค่โยนหลังลงทุน กันก็
จิ้วจิ้วจิ้ว มาลุ้นเคยเลยพี่น้องมาลุ้นเคยมาลุ้นกุ้งน้อยไปเฮ็ดกะปิ สองคนลุ้นแล้วครับ นี่ของผมอยู่นี่ครับนี่ คลื่นงามครับคลื่นงาม ก็เคยหรือเปล่า คลื่นงาม หาหอยเสียบครับ หอยเสียบเยอะหลายครับมันก็ลูกน้อย ลูกน้อย ไหนว่ามืออยู่ใส่วะ อ๋อมันไอ้นี่เกินนี่วะ ซูมเกิน เกินกัน หอยเสียบครับหอยเสียบหลายแต่ว่า แต่ว่าบ่เฮ็ดครับมื้อนี้สิมาลุ้นมามาอะไรเขาเรียกอะไรมาลุ้นเคย ปลาตายครับก็มีหลังครับ แต่มีหลังตายปลาดุกปลาดุก ปลาดุกทะเลครับ หลายครับหอยแต่ว่าน้อยๆแถว หอยหลายครับ หอยเสียบหลายมัน ขยะทะเล ขึ้นครับนี่ ตลอดสายนะครับของ รุ่นเคยรุ่นเออ สอนสอนกุ้งอ๋อกุ้งทะเลเนาะกุ้งฝอยทะเลนะครับ ได้ไปหลายแล้วแหละแต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ นี่มันจะมาลองใหม่ ดูหอยนะครับ เดี๋ยวจะจับหอย หอยอันนี้หอย หอยเสียบ เดี๋ยวก็ลงแล้วครับนี่ ถ่ายแล้วถ่ายทะเลพี่น้องเบิ้งสิหรอก อือ เดี๋ยวสิลองลุ้นเบิ่งครับลองลองลงไปสอนเบิ่งครับ มีการเด้อ แหเก่ามาเมื่อนี่แต่ว่าบ่ได้ ขาดไปบ้านอยู่ มาแล้วเดี๋ยวเบิ่งครับตอนนี้ ขึ้นมาแล้วได้บ่ เดี๋ยวสิเบิ่งหอยหอยหอยจะเอาหอยเบิ่งหลายครับไอ้หอยเนาะแต่มันน้อยน้อยเนี่ย แต่หน่วยใหญ่ก็มีแต่ว่าแต่ว่าหน่วยน้อยมันหลายเป็นพันๆเนี่ยครับมันขึ้น เอาหน่วยใหญ่ให้พี่น้องเบิ่ง ผมเดินเก็บจังซี่แหละครับบ่บ่ต้อง มันมันความสามารถเฉพาะตัวครับ บางคนเขาสิคุยดินหาครับแต่ผมบ่คุยครับ ผมก็สิเบิ่งเอาอันไหนตัวใดตัวใหญ่ผมก็ค่อยจับครับ มันจะมี ตัวใหญ่มันจะมีวิธีเบิ่งว่ามันน้อยมันใหญ่ครับตัวนี้ตัวน้อยครับ ตัวน้อยครับมีสองอัน ตัวน้อยครับน้อยน้อย นี่ครับ น้อย แสดงว่าได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวสิลงแล้วครับ ถ่ายมันฮอด แปดนาทีครับ เบิ่งเดี๋ยวไปเบิ่ง เอ้ยอ่าได้การ รุนนานเลยแหละ เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวถ่ายเบิ่ง รุนนานยัง ลงมีเหรอ อ่าเดี๋ยวลงแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวขอ ขอถ่าย YouTube หน่อยเลี้ยวมาใกล้ๆหน่อยขอดู ขอดูหน่อย อ๋อก็เต้นเข้าดีกว่าทำดุนละกุ้งมันเต้นครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับแย่งกันละ เอาวันนี้เอาแค่ห้านาทีครับลงแล้วครับครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนรับด้วยครับ